คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีนะครับ เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับ ลาวพัฒนานะครับกับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับ ประจำวันศุกร์ที่หกนะครับผมกุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องนะครับคอมเมนต์เข้ามากันท้ายคลิปนะครับอยากชมแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวดหลังจากมีความโชคดีกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวด นะครับบางทีเลขก็จะตรงกันนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องเนาะบางทีเลขคล้ายๆกันนะครับพี่น้องก็อย่างว่าเนาะเลขธูปนะครับ ก็ชมไปพร้อมกันก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามารับชมเลขธูปบารมีปู่ทวดมีโชคนะครับมีชัยไปพร้อมกันแอดมินก็จะมาจุดขอโชค เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีนะครับของหลวงปู่ทวดนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมจะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับจะเป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคดา หรือว่าคาถาขอโชคขอหวยนะครับจดไว้แคปไว้นะครับผมมีเลขธูปอยากจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสัง มหามุนียสังจักรวติยสังมหาจักรวติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสัง อิน เอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ เสยทีทังหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปนะครับบารมีนะครับของหลวงปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของงดใช้เสียงนะครับ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นได้ชมไปพร้อมกันรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีปู่ทวดก็ขอบุญบารมีปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอบุญบารมีปู่ทวด ให้เลขธูปที่ออกมาขณะนี้ตรงตามแนวทางให้ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นในคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ความเห็นอาจแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์ไม่วางไว้ท้ายคลิปนะครับก็สามารถเข้ารับชมได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกันสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมดีครับ